สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา Geely ผู้ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากจีน ได้เผยโฉม Geely Panda Mini EV รถยนต์ไฟฟ้าคันจิ๋วที่ดีไซน์น่ารัก โดยที่ห้องโดยสารสามารถรองรับได้ 4 ที่นั่ง และมาในตัวถังแบบ Hatchback 3 ประตู โดยตั้งเป้าจับกลุ่มลูกค้าชาวจีนที่มีอายุน้อย และกำลังมองหารถยนต์คันแรก สำหรับในด้านมิติตัวรถจะมีความยาว 3,065 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,522 มิลลิเมตร ความสูง 1,600 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,015 มิลลิเมตร ซึ่งจัดอยู่ในพิกัดเดียวกันกับฮงกัวมินิ EV สำหรับรูปลักษณ์ภายนอกของ Geely Panda Mini EV จะเน้นความน่ารักด้วยการออกแบบเส้นสายที่ดูเรียบง่าย ดีไซน์ไฟหน้าทรงกลมโต และกระจังหน้าแบบปิดทึบ เสริมความน่ารักด้วยล้อแบบ 3 ก้าน ดีไซน์คล้ายกับอุ้งเท้าของหมีแพนด้า ทำให้ดูสะดุดตา โดยเฉพาะกลุ่มลูกค้าผู้หญิง นอกจากนี้ Geely Panda Mini EV ยังเป็นรถยนต์รุ่นแรกในกลุ่มที่ติดตั้งหลังคากระจกแบบพาโนรามิกมาให้ ซึ่งมีความกว้างตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังของตัวรถ ช่วยให้ห้องโดยสารดูโปร่งโล่งมากยิ่งขึ้น ส่วนงานดีไซน์ภายในจะออกแบบที่เรียบง่าย ด้วยคอนโซลพลาสติกสีดำ และคอนโซลกลางจะติดตั้งเกียร์แบบหมุน และปุ่มกดกระจกไฟฟ้าคู่หน้า รวมถึงยังคงใช้เบรกมือแบบดึง ส่วนเบาะนั่งคู่หน้าจะหุ้มด้วยผ้าลายสก๊อต ส่วนคอนโซลด้านหน้าจะมาพร้อมกับหน้าจอกลางที่มีขนาดใหญ่ รวมไปถึงหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ widescreen ส่วนในด้านขุมพลังของ Panda Mini EV ปัจจุบัน Geely ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดทางด้านขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าออกมา แต่ข้อมูลของกระทรวงอุตสาหกรรมและสารสนเทศของประเทศจีนระบุว่า รถรุ่นนี้จะถูกติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้กำลังสูงสุด 40 แรงม้า หรือ 30 กิโลวัตต์สำหรับขับเคลื่อนล้อคู่หน้า พร้อมแบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออนฟอสเฟต ซึ่งคาดว่าจะให้ระยะทางในการวิ่งสูงสุดประมาณ 150 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง สำหรับราคาจำหน่ายเบื้องต้นระบุว่าจะอยู่ที่ประมาณ 40,000 ถึง 50,000 หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 200,000 ถึง 250,000 บาท โดยเตรียมวางจำหน่ายให้กับลูกค้าชาวจีน ตั้งแต่ปี 2023 เป็นต้นไป แต่น่าเสียดายอย่างยิ่งที่ไม่มีวางจำหน่ายนอกประเทศจีนครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ